ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto Slugfest กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรม ในหัวข้อกิจกรรมล่ารางวัลจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับปึ๊บกดเข้ามา ในภารกิจล่ารางวัลก็จะมีภารกิจตั้งแต่ระดับ D ระดับ C ระดับ B ระดับ A ระดับ S ก็ผมจะมาแนะนำวิธีการทำนะครับว่าในแต่ละภารกิจเนี่ยทำยังไงบ้าง แต่สำหรับภารกิจระดับ S เนี่ยอาจจะมาทำให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยเจอโอกาสที่จะเจอภารกิจระดับ S เนี่ยมันน้อยมากๆ ก็เลยจะแนะนำแค่ สี่ ระดับนี้ก่อนนะครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าภารกิจล่ารางวัลเนี่ยมันเป็นหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้เราได้รับ อี พี เยอะมากๆ และก็สัปดาห์หนึ่งจะทำได้แค่ สองร้อย ภารกิจเท่านั้นด้วย แต่จริงๆ สองร้อย ภารกิจต่อสัปดาห์นี้ก็ถือว่าหนักอยู่นะ และการที่เราทำภารกิจล่ารางวัลแบบนี้นะครับมันจะเป็นหนึ่งตัวช่วยในการเพิ่มค่า status อย่างมากเพราะว่าเราสามารถอัปเกรดระดับที่เราอยู่ได้นะฮะจากผู้เริ่มต้นเป็นผู้ฝึกฝน แล้วก็จะเป็นระดับที่สูงมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับให้เรากดเข้ามาที่ล่ารางวัลก่อน ภารกิจมันจะทำการสุ่มนะครับซึ่งเราสามารถ refresh ได้ด้วย หนึ่งพันห้าร้อย ในรอบแรกแล้วก็จะเพิ่มเงินไปเรื่อยๆเพิ่มเงินไปเรื่อยๆหรือเราจะไหว้วานก็ได้เหมือนกันเอ้ยมีระดับ S ด้วยนะครับก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะภารกิจระดับ D เก็บกวาดนอกเมืองสำหรับภารกิจนี้เขาให้เราไปยังนอกเมืองเพื่อเก็บกวาดขยะเงื่อนไขภารกิจเขาให้เราทำลายถังไม้หีบไม้ก่อนอื่นก็ให้เราเนี่ยไปรอบนอกหมู่บ้านโคโนฮะก่อนได้เลยแล้วให้เราเดินไปหากล่อง ซึ่งกล่องถ้าสังเกตง่ายๆหน่อยนะก็จะอยู่ตรงละแวกนู้น ให้เราเดินหาถังไม้หรือลังไม้แบบนี้นะครับ ตีไปเรื่อยๆได้เลยตรงนี้มีอีกสอง จึ๊บ ตีโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตีไปหลายลังอยู่เนี่ยภารกิจระดับ D สะสมแร่ไมก้าสำหรับภารกิจนี้นะครับเราก็จะซื้อเอาก็ได้หรือว่าเราจะรวบรวมเองก็ได้แต่การที่เราจะรวบรวมเองได้นั้นเราต้องมีจอบขุดแร่ก่อนแล้วก็ให้เรามาที่แร่ไมก้าเลยเลยครับเดี๋ยวเขาก็จะพาเราไปยังจุดที่มีแร่ไมก้าอยู่หรือเราจะสังเกตเอาก็ได้นะครับลองดูว่าแถวไหนจุดไหนมีแร่ไมก้า หรือแร่อื่นๆหรือเราจะขุดรอไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้นะโอเคได้มาแล้วนะครับการที่เราจะส่งแร่รู้สึกว่าเราต้องรวบรวมครบถึงสิบชิ้นก่อนเมื่อสิบชิ้นเราก็กดเข้ามาที่ภารกิจแล้วก็กดดำเนินภารกิจได้เลยจุดส่ง quest ก็จะเป็นตัวซากุระตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ากดส่งไป แค่นี้ก็สำเร็จภารกิจระดับ D แล้ว ภารกิจระดับ D สะสมรากโบตันสำหรับภารกิจนี้นะครับเราจะซื้อเอาก็ได้หรือว่าเราจะไปเก็บเองเอาก็ได้ให้เราอยู่รอบนอกหมู่บ้านโคโนฮะนะครับแล้วมันก็จะมีพวกรากโบตันเลเวลหนึ่ง เราก็ทำการเก็บเกี่ยวมา เหมือนแร่ไมก้าเมื่อเราเก็บได้สิบดอกเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาส่งให้ที่ เอ็น พี ซี เทน เทน กด quest มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะพามาอัตโนมัติ เราก็จะสำเร็จ quest แบบนี้นั่นเองภารกิจระดับ D สะสมแอปเปิลสำหรับการเก็บสะสมแอปเปิลก็จะอยู่ที่รอบนอกหมู่บ้านโคโนฮะเหมือนกันเรียกได้ว่า quest หรือภารกิจระดับ D ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ใน map นี้เป็นหลักนะฮะเก็บพืชผลนะเวลาเราเดินใน map เราก็จะเจอต้นแอปเปิลนะครับเราก็ทำการตีฟันสักสองที่แค่นี้เราก็สามารถเก็บได้แล้วนอกจากแอปเปิลแล้วมันก็จะมีไม้ให้เราเก็บด้วยนะ อืม ฟัน เนี่ยไม้ เผื่อใครอยากหาผลิตหรือวัตถุดิบ อันนี้เดี๋ยวผมมาพูดถึงกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับตัวละครส่งภารกิจก็จะเป็นฮิวงะฮินาตะนะครับ อ่าสิบผลเนาะ เรียบร้อย ต่อมาภารกิจระดับสี่เรื่องประหลาดริมน้ำสำหรับภารกิจนี้เขาจะให้เราเนี่ยไปสืบหาสาเหตุผิดปกติ และทำการปล่อยปลาลงแม่น้ำ รางวัลที่เราจะได้รับก็จะเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน อี พี ห้าพันหกร้อย และก็แต้มฝึกฝนอีก สิบ นั่นเอง และข้อดีของ quest นี้นะครับ เราสามารถไปตามจุดชายฝั่งที่เขาจะให้เราไปเนี่ยได้แบบอัตโนมัติเลยนะฮะ โอเค กดเข้าใจไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมอธิบายเนาะ ถ้าใครไม่รู้จะไปยังไงนะครับ ให้กดที่ทางด้านซ้ายก่อนเลยนะครับ เปิดแผงภารกิจออกมา แล้วก็เลือกที่ภารกิจ แล้วก็กดที่เรื่องประหลาดที่ริมน้ำ กดดำเนินภารกิจเดี๋ยวเขาก็จะพาเราไปอัตโนมัติ เราก็จะมาอยู่จุดนี้แขวนแม่น้ำ ซึ่งให้เพื่อนๆสังเกตที่พื้นนะครับ เราก็จะเจอปลานอนอยู่ ก็ให้เราเนี่ยอุ้มปลานะครับ ไปวางไว้ตามจุดต่างๆที่มันมีฟองอากาศอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมอุ้มปลาตัวนี้ก่อนนะครับ อุ้มมา และทำการส่งไปเรื่อยๆ วางให้ตรงจุดที่เขามาร์กไว้ปึ๊บ อ่า แล้วก็มาเอาอีกนะครับ วางไปเรื่อยๆ วางไปทั่วๆได้เลย จนกว่าจะสำเร็จ quest อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะ ปึ๊บ ตัวที่สองไปแล้วนะครับ ภารกิจมันก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> ซึ่งเราอาจจะต้องแย่งกันนะ จึ๊บ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก โอเค ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ หกตัว ไม่ชัวร์ต้องปล่อยหกตัวหรือเปล่า ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสำเร็จ quest แค่นี้เอง ภารกิจระดับ สี่ ต่อมา สืบสวนคนลึกลับ เขาจะให้เราค้นหาคนลึกลับใกล้ๆห้องอาบน้ำไปถามเขาว่าทำอะไร กดรับภารกิจมานะครับ ฟืบ วิทยุเชื่อมต่อแล้ว ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนื้อหาของ quest นะครับ เขาก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าเขาจะให้เราทำอะไร ปึ๊บ กดเข้าใจไป แล้วก็ภารกิจนี้นะครับ เราสามารถไปอัตโนมัติได้เลย ดำเนินการภารกิจ เราก็จะมาอยู่ในฉากแบบนี้ ซึ่งเป็นฉากพิเศษนะ เราจะไม่เจอคนอื่น ให้เพื่อนๆเนี่ยกดคลิกเข้ามาที่ช่องแชทนะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของปัจจุบัน แล้วให้เราพิมพ์คำว่าคุณทำอะไรอยู่ลงไป แล้วก็ส่งไปได้เลย นี่ อ่า เขาก็จะตอบเรามา เรียบร้อยนะครับ ก็สำเร็จ quest ระดับ C เรียบร้อย เห็นไหมภารกิจไม่ยาก quest ระดับ C สะสมแท่งเหล็กหยาบ ในภารกิจนี้เขาให้เราไปยังศูนย์ค้าขาย หรือรอบนอกหมู่บ้าน เพื่อรวบรวมแท่งเหล็กหยาบมาให้เขา กดยอมรับนะครับ ถ้าเราไม่มีอยู่ เราใช้ skill ดำรงชีพผลิตเอาก็ได้ หรือว่าเราจะซื้อเอาจากคนก็ได้เหมือนกัน แต่ช่วงนี้ไม่มีคนขายนะครับ ก็เรียกว่าต้องผลิตเอง ในการผลิตแท่งเหล็กหยาบ เราต้องใช้แร่เหล็กหยาบนะครับ สิบ อัน ไม้ สิบ อัน ซึ่งกดไปที่แท่งเหล็กหยาบและได้รับได้เลยนะครับ เขาก็จะพาเราไปยังจุด ที่มีแร่เหล็กอยู่ แต่เราต้องมีเสียมหรือมีจอบก่อนนะครับ เพื่อไปขุด หลังจากที่เรามีเรียบร้อยแล้ว ก็กดผลิตได้เลย ปึ๊บ ก็จะได้รับแท่งเหล็กหยาบแบบนี้ แล้วทำการส่งภารกิจ ก็ให้เรากดเข้ามาที่ภารกิจ เลือกรางวัล รวบรวมแท่งเหล็ก กดดำเนินการภารกิจ เดี๋ยวเขาก็จะพาเราไปส่ง quest นั่นเอง ตัวส่ง quest ก็จะอยู่ที่แคว้นลม กดยืนยันนะครับ นี่สำเร็จเรียบร้อยสำหรับภารกิจระดับ C ภารกิจระดับ C ตามหาแมว สำหรับภารกิจนี้เขาให้เราเนี่ยทำลายกล่องกระดาษหรือเหยียบ เวลานั้นเราก็จะเจอแมวอยู่ข้างใน เราก็หาในหมู่บ้านโคโนฮะได้เลยนะครับ อาจจะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะ นี่นี่ปึ๊บ อ่าก็เรียบร้อยนะครับ ตามหาแมว เสร็จสิ้น ภารกิจระดับ C งานวิจัยของชิโนะ เงื่อนไขภารกิจเขาให้เราไปยังทุ่งกว้างรวบรวมตัวหนอนเพื่อช่วยเหลือชิโนะ เงื่อนไขการทำภารกิจเขาให้เราทำลายลำต้นนอกหมู่บ้าน ง่ายสุดก็จะอยู่ที่แคว้นไฟนะครับ แต่ก็เลือกในส่วนของรอบนอกหมู่บ้านโคโนฮะ ให้เราสังเกตลำต้นหรือท่อนไม้แบบนี้ แล้วก็ให้สังเกตใกล้ๆด้วยนะครับว่าแถวๆนั้นมีก้อนหินให้เรายกไหม ส่วนใหญ่มันจะมีอยู่ใกล้กันนะ แต่อันนี้ไม่มี ก็ไม่เป็นไรฮะ เราไปหาจุดอื่นก็ได้ เนี่ยมันจะมีก้อนหินแบบนี้นะครับ จะอยู่ใกล้ๆกันเลย เราก็ยกขึ้นมา แล้วก็วางลงไป โอเค ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งตัวหนอน แมลงของชิโนะ มีใกล้ๆนี้ไหม โอเค มีอีก อืม ก็ตรงนี้พอดี ก็ตรงนี้อีกไหม โอเค เกิดพอดีนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อครบสามตัวแล้ว ให้เราเนี่ยเลือกมาที่รางวัลแล้วก็งานวิจัยของชิโนะกดดำเนินภารกิจได้เลย แค่สามตัวก็พอนะ แค่นี้เราก็สำเร็จ quest เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ quest ระดับ C ภารกิจระดับ C งานไหว้วานของพ่อค้า เขาจะให้เราขนส่งเสบียงบางอย่างให้พ่อค้า จะขนส่งที่ไหนก็ได้นะครับ ถ้าเอาง่ายหน่อยก็ไปที่แคว้นลม แต่จริงๆมันก็จะมีหลายจุดมากๆนะครับ อ้าว จบเลย โอเค กล่องเกิดพอดีนะครับ เราจะแบกกล่องไม้หรือถังไม้แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็มาวางให้พ่อค้า อืม จะมีพ่อค้าอยู่ใกล้ๆ ปึ๊บ นะครับผม แล้วก็ยกมาถัง แบกเข้าไป ลง แบกถังมา อย่าไปตีนะ ตีนี่บอกเลยว่าเสีย quest นะครับ สามถัง อืม วางครับ วางครับ โอเค สำเร็จเสร็จสิ้น ใช้เวลานานพอสมควรนะ <laughs> ภารกิจระดับ B เจ้าหญิงเป็นหนี้ สำหรับภารกิจนี้เขาจะให้เราทำลายกล่องเพื่อค้นหาไอเทม แล้วเอาไปใช้หนี้ให้กับซินาเดะนะครับ อ่า ก็กดรับภารกิจมา ถังไม้ หีบไม้ โอเค เข้าใจแล้ว หน้าตาของถังไม้หีบไม้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตีไปได้เลย อ่าตีครับ ไม่เจอนะ เออเจออยู่โอเคกดรับมา เก็บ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  ไม่จำเป็นต้องถังไม้หรือลังไม้ก็ได้นะเมื่อเราได้แล้วนะครับเราก็กดดำเนินภารกิจได้เลยเขาก็จะพาเรามาส่งภารกิจที่ซึนาเดะแบบนี้นะครับอ่ะโอเคส่งเรียบร้อยนะครับ ภารกิจระดับ B สารานุกรมอุ้งเท้าเขาให้เราสะสมอุ้งเท้าแมวซึ่งแมวเนี่ยมันจะอยู่หลากหลายที่มากไม่ว่าจะเป็นแคว้นลมหมู่บ้านคนนะฮะหรือรอบนอกหมู่บ้านในการทำภารกิจนี้ผมแนะนำนะเอาจริงๆไม่ต้องไปรับหรอก <laughs> คือมันใช้ระยะเวลานานเนาะให้เราไปยังสถานที่ไหนก็ได้นะครับมันจะมีแมวนินจาซ่อนตัวอยู่เมื่อเราเจอแล้วเราก็ไปแต้มอุ้งเท้าอ่าหน้าตาของแมวนินจาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกดเลย ปึ๊บได้หนึ่งแต้มแต้มที่สอง ปึ๊บแต้มที่สามกดไป แต้มที่สี่ แต้มที่ห้า จริงๆเวลานั้น แมวนินจาเนี่ยมันก็เกิดจุดเดิมด้วยนะครับแต่แค่ว่าคนทำ quest เยอะมันอาจจะไม่เกิดตอนช่วงเวลาที่เราไปหาก็ได้ก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ทำภารกิจนี้เท่าไหร่นะครับ ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด โอเคเสร็จแล้วนะฮะเรียกได้ว่าเฮ้ยขึ้นคอภารกิจล่ารางวัลระดับ B พาโคโนฮะมารุกลับมาเงื่อนไขภารกิจเขาให้ไปที่หมู่บ้านโคโนฮะเพื่อค้นหาโคโนฮะมารุตัวจริงที่ซ่อนอยู่สำหรับจุดที่ซ่อนเนี่ยน่าจะมีราวๆอยู่เก้าจุดนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูว่ามีจุดไหนบ้างจุดแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ใกล้ๆบ้านโคฮังเงะจุดที่สองจะอยู่ใกล้ๆวัด จุดที่สามจะอยู่บ้าน Naruto จะอยู่ตรงละแวกนี้นะครับจุดที่สี่จะอยู่ตรงซอยนี้จุดที่ห้าจะแอบอยู่ใกล้ๆห้องปฏิบัติหน้าที่ จุดที่หกจะอยู่ตรงนี้นะครับสนามเด็กเล่น ใช่หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้จุดที่เจ็ดจะอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลนะครับจุดที่แปดจะอยู่ตรงนี้นะครับร้านดอกไม้ และจุดที่เก้าจะอยู่ตรงนี้นั่นเองสนามสอบจูนินอันนี้เป็นจุดใกล้วัดนะครับหลังจากที่ผมเดินมาเห็นไหม ก็จะเจอแล้วนะครับถ้าเราเดินเข้าไปแล้วนะครับเขามีข้อความขึ้นอย่างนี้ก็คือผิดตัวเราก็เดินไปตามจุดอื่นต่อนะฮะก็ไปตามจุดที่ผมบอกได้เลยเนี่ยจุดต่อมาจะอยู่ตรงนี้แต่ไม่เจอนะครับเพราะว่าคน ไปแล้วหาตรงซอยนะครับ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยเมื่อเจอแล้วก็จะสำเร็จ quest แบบนี้นั่นเองภารกิจระดับ B เก็บกวาดกองทรายสำหรับภารกิจนี้นะครับเขาก็จะให้เราทำลายกองทรายประหลาดเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราไปที่แคว้นลมเรียบร้อยนะครับกดรับมา และภารกิจนี้ไม่สามารถดำเนินอัตโนมัติได้นะครับเราต้องกดวาร์ปไปเองกดเลือกที่แคว้นลมจะไปลงตรงจุดไหนก็ได้นะแต่ผมแนะนำให้ไปจุดนี้ดีกว่าเส้นเขตแดนแล้วให้เรามาจุดนี้นะครับ ปึ๊บไปทางซ้ายนะเดินมายังตรงจุดนี้ได้เลยนะครับให้เพื่อนๆสังเกตที่แผนที่หลักๆของภารกิจนี้เขาจะให้เรากลิ้งหญ้าเนี่ยไปชนหางของสัตว์หางหรือกองทรายประหลาดก็ได้อ่าจะตีก็ได้นะครับจะต่อยก็ได้ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้เนี่ยมันจะมีรูปหมัดบอกอยู่นะฮะ แต่เมื่อเรากลิ้งไปโดนเรียบร้อยอ่าอย่างนี้กลิ้งไม่โดนนะ อ่าฟันกลับนะครับฟันกลับถ้าหญ้าติดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วมันไม่ชน เดี๋ยวมันจะเกิดใหม่นะ reset เราก็มาเดินแล้วก็ตีใหม่ได้เลย นะครับ ติ๊บอ่าโอ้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 หญ้าโดดหญ้าโดด จึ๊บ ผมว่าคนอาจจะตีแน่เลย <laughs> อันนี้ต้อง ลองดูด้วยนะครับว่ามีคนตีหรือเปล่านะ ปึ้งโอเคก็ทับแล้วนะฮะ รอตีไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับทำจนกว่าจะสำเร็จ quest เห็นไหมเขาเกิดใหม่เดี๋ยวหญ้าก็เกิดใหม่ แต่ถ้าหญ้าไม่เกิดใหม่ก็คือหญ้ามันยังไม่หาย เราสามารถเลี้ยงกลิ้งแล้วตีไปใหม่ได้นะครับ อืมรอก่อนนะฮะ แล้วก็ตีกลับโอ้โอ้ ตีกลับนะฮะตีไปตีมาตีไปตีมา อันนี้คือภารกิจระดับ B รอนะครับเดี๋ยวเราตีกลับ รอกองซ้ายเกิดก่อน จึ๊บ จึ๊บ ตีไปเลย จึ๊บ อ่ะเรียบร้อยนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะในการทำลายกองทรายประหลาดภารกิจระดับ B ปีนต้นไม้ ภารกิจนี้เขาจะให้เราไปที่รอบนอกหมู่บ้านนะครับเรากดมาที่ภารกิจได้เลยนะกดดำเนินภารกิจก็ง่ายๆฮะปีนต้นไม้ครับผม <laughs> ไม่มีอะไรมากพยายามให้อยู่จุดกึ่งกลางเข้าไว้อะเออสังเกตนะฮะแค่นี้เราก็จะสำเร็จ quest แล้วภารกิจระดับ B เออไม่ใช่แค่นั้นเราต้องกดที่ภารกิจก่อนแล้วก็กดที่ดำเนินภารกิจเขาจะพาเราไปส่งนะ อันนี้เผื่อใครทำแล้วลืมส่ง นี่ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับภารกิจระดับ B แกงกะหรี่ของย่า สำหรับภารกิจนี้นะครับเขาจะให้เราเนี่ยผสมวัตถุดิบทำแกงกะหรี่ซึ่งอาจจะทำให้เพื่อนๆหัวร้อนได้นะครับสำหรับภารกิจนี้กดรับมาก่อนนะเข้าใจแล้วแล้วก็ภารกิจนี้เราสามารถไปออโต้ได้นะครับไปที่จุดเมื่อเรามาถึงที่จุดเรียบร้อยแล้ววัตถุดิบจะมีอยู่สี่อย่างแต่เราจะใช้อยู่แค่สามอย่างนะครับนั่นก็คือแกงกะหรี่อาหารหนึ่งถังแล้วก็ข้าวหนึ่งถังอ่า ก็เลือกยกได้เลยนะครับจะวางอันไหนก่อนอันไหนหลังก็ได้แต่ต้องดูด้วยว่าเออใครเป็นคนเก็บแกงกะหรี่เข้าไปนะฮะ <laughs> เพราะว่าถ้าในระหว่างที่เพื่อนๆเนี่ยยกอาหารมาใส่ แล้วเขาเก็บแกงกะหรี่ไปเพื่อนๆก็จะไม่ได้ quest นะครับ อันนี้ถึงบอกว่าอาจจะทำให้หัวร้อนได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับเรียบร้อย คือถ้าใครวางหมิ่นไปเนี่ยแนะนำว่าให้วางใหม่นะ เพราะว่าบางทีถ้าวางหมิ่นไป วัตถุดิบมันจะไม่เข้า อืม quest มันก็จะไม่สำเร็จแบบนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือ quest ระดับ B หรือภารกิจระดับ B แกงกะหรี่ของย่า ภารกิจระดับ B สกัดกั้นข่าวสารแสงอุษาสำหรับภารกิจนี้เขาให้เราเนี่ยเอาหินไปเคาะเพื่อเรียกสติได้รับข่าวแสงอุษาสำหรับภารกิจนี้ไม่สามารถไปอัตโนมัติได้นะครับ เราก็ไปหาถังไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็ฟัน อันนี้ไม่ใช่ ตี โอเคนะฮะแบบนี้เมื่อโผล่มาแล้วแบบนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยไปเก็บหิน อ่าในละแวกใกล้ๆนะครับ แล้วทำการเอาหินเนี่ยมาทุบใส่นะฮะเออเขาก็จะคายข้อมูลมาแบบนี้ เราจะได้รับรายงานแสงอุตสาหแล้วเห็นไหมฮะแค่นี้เราก็กดดำเนินภารกิจได้เลยนะครับ กับหมู่บ้านโคโนฮะ เขาก็จะมาส่ง quest ให้เราที่ซึนาเดะนะครับ หลังจากที่เราส่งภารกิจ ก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยครับ ถัดมาเรามาดูที่ภารกิจระดับ A กันบ้างดีกว่า ภารกิจแรกได้รับรายงาน ภารกิจนี้เขาให้เราไปยังแคว้นลม สถานะอำพรางเพื่อฟังข่าวกองของศัตรูก็รับมา ส่วนใหญ่เอาจริงๆนะ ภารกิจระดับ A เนี่ยทำง่ายมากกว่า ระดับ C ระดับ D อีก แล้วก็เราสามารถไปยังอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ส่วนผ่านเนี่ยก็ผ่านง่าย กดดำเนินการไปได้เลย เดี๋ยวเขาก็จะพาเราไปนะครับ มาถึงจุดแล้วนะครับ สำหรับวิธีการเดินเนี่ย เราพยายามจะเดินให้โดนรัศมีสีแดงก็เพียงพอนะฮะ แล้วก็ให้เราเดินไปยังจุดนู้นนะครับ ปึ๊บเนี่ยที่สองคนนั้นอยู่ แค่นี้เองเราก็จะสำเร็จภารกิจ เรียกได้ว่า <laughs> ง่ายสุดๆไปเลยนะฮะ ภารกิจระดับ A วิกฤตที่ซ่อนเร้นสำหรับภารกิจนี้เขาก็จะให้เราไปยังแคว้นลม และทำการสังหารเป้าหมาย เราสามารถกดดำเนินการ quest ไปได้เลยนะครับ เมื่อมาถึงจุดทำภารกิจ ก็อย่าเดินให้โดน รัศมีสีแดงของ monster นะ ถ้าโดนแล้วเราต้องฆ่าทิ้งนะครับ อันนี้ผมโดนนะครับ หนีก่อนหนีก่อนหลบก่อน จึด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 อันนี้โดนให้ดูนะ <laughs> โอเคปึ๊บเมื่อมาถึง monster เรียบร้อยนะครับบอสของด่าน ก็ฆ่าฮะไม่มีอะไรมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่ skill เข้าไป ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อย และนี่แหละก็จะเป็นภารกิจล่ารางวัลระดับ D ถึงระดับ A ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ในการช่วยทำภารกิจนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย แล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม ไปแล้วครับ